สวัสดีครับผมน้องฟีค่าหนึ่งเอื้ออาทรวันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดกับเมาส์มีแสงกับคีย์บอร์ดมีแสงมาดูกันว่าคีย์บอร์ดกับเมาส์มีแสงมันจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ ขอแกะก่อนอันดับแรกต้องเอา ไอ้แหลมๆมาแทงไอ้นี่นะเผื่อมันจะไม่ออก ผมดีใจมากเลยนะที่ได้คีย์บอร์ด ก็ผมจะมาติดกับคอมอย่างเท่ ผมชอบมาเลยคีย์บอร์ดอะนั่นแหละมาโหแกะยากเหมือนกันนะเนี่ยโหแกะยากเหมือนกันนะเนี่ยแกะยาก โหแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยต้องใช้มือต้องใช้แรงหน่อยละ ต้องใช้แรงหน่อยละบ๊ายบาย โอเคมาแล้ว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  โอ้อันนี้ต้องใช้แรงอย่างเลยนี่ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวไอ้นี่มันเรา โอ้บอกอยู่นะว่าอันนี้มันแกะยากมากเลยอะค่ะผู้ชม แกะยากที่สุดในชีวิตเลยที่ได้มาโหอันนี้มันเอ้ยมันเหมือนคีย์บอร์ดนะคล้ายๆคีย์บอร์ดอยู่ มันก็คล้ายๆคีย์บอร์ดอะ คล้ายๆคีย์บอร์ด แต่มันก็คือคีย์บอร์ดนั่นแหละ โอ้แกะยากอ่ะโอ้ วันนี้ผมจะได้ไหมเนี่ยครับวันนี้ผมจะได้ไหมครับท่านผู้ชม CPU ผมตัวแทงเลยอ่ะแบบว่าตัวแทงอ่ะ แบบว่าเท่ที่สุดแล้วอ่ะ นั่นแหละ โอเค จะได้แล้ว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  บอกเลยว่าแกะโคตรยากแกะโคตรยาก ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาได้คลิปใหม่จะได้นี่จะได้ดูก่อนเพื่อน โอเค ว่าแกะยากแกะยากต้องใช้แล้ววันไหนจะกันเทโอ้ เมาออกมาแล้วเมาออกมาแล้ว เมามาแล้ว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 เมามาเมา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 เมามาแล้ว เย้นี่คือเมาส์ผมนะครับมันโคตรเท่อะครับ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดใช่ปะเออคีย์บอร์ดนั่นแหละ ซันเตลาซาด้าถ้าสั่งโทรศัพท์จากลาซาด้าบอกไว้เลยนะครับว่ามันจะไอ้นี่แบบว่า มันจะโกงเราอะนั่นแหละมันจะให้โทรศัพท์ปลอมมาแต่ว่าเล่นได้นะ อันนี้ผมก็สั่งมาจากลาซาด้าวันนี้ผมจะมาร้อง ว่าไหนจะได้จำจี้มะเขือปอไปกระทอนน้ำแว่นทาเรือเอาไหนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่ามาเอากระจกที่ไหนมาส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองทุกคนลองร้อง โอเคแล้วก็ได้เมาส์โอเคได้เมาส์ครับท่านผู้ชมเราได้เมาส์นะครับ โอเคเราได้เมาส์แล้วมาแกะเมาส์ดูว่าเราจะได้อะไรนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นเมาส์มันจะมีแสงไหมวะ มีกี่สีวะ ช่างเถอะ โอเค อุ้ย เมาส์โคตรเท่เฮ้ยเกือบตกเมื่อกี้เมาส์เกือบตก โอเคแล้วก็แกะสายเมาส์มันก็ยากขนาดไหนแล้วก็มาดูกันนะคะมาแกะสายเมาส์ โอเคสายเมาส์มันก็แกะ ยากพอสมควรสำหรับเด็กอะยากมาก ถ้าสำหรับผู้ใหญ่แม่งตัดเลยอะ <laughs> บางทีก็ใช้มือแกะเหมือนเด็ก เด็กใช้แกะไม่เป็น โอเคแล้วก็ได้สายมาแล้วเดี๋ยว รอ เอ้ยเราจะได้แล้วเนี่ยเราจะมาเสียบกับนี่ถ้าเราไม่มีเนี่ยใจนี่เลย ถ้าเราไม่มี แบบว่าเมาส์กับคีย์บอร์ดนั่นแหละมันจะเล่นคอมไอรุ่นนี้ไม่ได้ ไอรุ่นไอจอตั้งใหญ่ๆไอรุ่นนี้เล่นได้ เพราะว่าอันนี้มันแถมเมาส์กับคีย์บอร์ดมาให้เลย ติดกับเครื่องมาให้เลยอันนี้ดูเมาส์เท่ไหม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  นี่ค่ะเมาส์เท่ แล้วต่อไปมาดูคีย์บอร์ดตัวแท้งของเราเลย ตัวแท้งเราก็ มี2ตัวนะ แล้วมี2ตัว มีคีย์บอร์ดมีแสงกับเมาส์มีแสง คุณคิดว่าถ้ามันเป็นแบบว่า เสียงโคตรเทพนั่นแหละ ถ้ารวมกันอย่างนี้ทั้งหมดก็100เท่าไหร่ก็ไม่รู้100เท่าไหร่ก็ไม่รู้จะไม่ได้ <laughs> มันจะไม่ได้แล้วว่าไม่เท่าไหร่โห ทำไมไม่มีแสงวะ เฮ้ย บอกเลยว่าโคตรเท่เมาส์อ่ะเฮ้ยกับคีย์บอร์ดกับเมาส์โคตรเท่ถ้าเราเสียบผมไม่รู้นะว่ามันเท่หรือเปล่าผมจะถ้าผมเสียบกับไอ CPU ดูว่ามันเท่ไหม ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่า CPU หรือว่า ICU ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เพราะว่าผม ซื้อคอมยังไม่ถึง8 อาทิตย์เลย เพิ่งสั่งมา 2,000 กว่าบาทจากเฟซ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ โคตรดีอะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเราจะไปเสียบกันเลย ผมดีใจมากเลยนะที่ได้ไอ้นี่มา โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียง เมื่อกี้เสียงทีวีแม่ เนี่ย ของเก่ากับของใหม่อันไหนเท่กว่ากัน อย่าลืมเมมมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเสียบอันนี้กันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเสียบกัน เสียบ ตอนนี้ก็เสียบแล้วนะคะท่านผู้ชมเสียบตั้งนานแล้วด้วย โอเค เรามาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนเนี่ยปิดไฟโว้ โคตรเท่ เหมาะสำหรับตัวแทงนะ ไอตัวนี้ไม่มันน่าจะแสบตาหรือไม่แสบตาเนี่ยแหละ แต่บอกเลยว่า น่าจะแสบตาอยู่เด็ดๆอะ โอ้โห อย่างเท่อะครับท่านผู้ชม โอเค บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้า